สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอ่ะพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยของวันศุกร์ที่สามสิบนะครับศุกร์ที่ สามสิบทับห้าทับหกแปดนะครับผมเนาะอ่าพี่น้องครับผมเนาะสำหรับใครอยากได้แนวทางฮานอยเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะอ่าของวันนี้นะครับผมเนาะวันที่สามสิบนะครับผมของเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเรามาจับคู่กันนะครับผมเนาะรอบนี้นะครับผมได้เด่นเก้ากับเจ็ดนะครับรอบนี้ได้เด่นเก้ากับเจ็ดนะครับผมมาเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับผมเนาะชุดวิ่งลูดนะครับผม ลูดนะครับผมได้เก้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นนะครับผมจับคู่นะครับผมเนาะ จับคู่เก้าห้านะครับ เก้าห้าเก้าสี่ เก้าสามครับผมเนาะ จับคู่เก้าห้าเก้าสี่เก้าสามแล้วก็ เจ็ดเก้าครับผมเจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ครับผมเนาะอ่าชุดวินนะครับผมวินห้าตัวเอาไปจับสามตัวได้นะครับผมเนาะเก้า เจ็ด ห้า สี่ สามนะครับผมเนาะอ่า เอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมสำหรับเย็นนี้นะครับผมเนาะชุดนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมเนาะเอาไปเล่นลาวสตาร์ได้นะครับผมเนาะลาวสตาร์ได้พี่น้องเด้อ ลาวสตาร์นะครับผมเนาะลาวสตาร์ กาชาดเฉพาะกิจนะครับผมเนาะเฉพาะกิจ นอย พิเศษนะครับผมเนาะนอยพิเศษ นอยปกตินะครับผมเนาะแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับผมนอย วี ไอ พี นะครับผมนอยพัดด้วยนะครับผมเนาะสามนอยพัดด้วยพี่น้องเด้อพัดปกพัด V พัดพิเศษนะครับผมเนาะอ่าตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวชุดเจาะนะครับผมใครอยากได้เจาะได้ชุดเจาะชุดเน้นนะครับผมเดี๋ยวผมเจาะให้นะครับผมเจาะ ชุดเจาะนี่จะเป็น แค่สามนอยกับ สามนอยพัดนะครับผมเนาะสามนอยสามนอยพัดนะครับผมเจาะรอบพิเศษนะครับผมเนาะพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ พิเศษนะครับผมเจาะรูดเจ็ดนะครับผมเนาะเจาะรูดเจ็ดได้พี่น้องเด้อเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผมเนาะปกตินะครับผมเนาะปกติ รูดห้านะครับผมห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหกนะครับผมเนาะส่วน V นะครับผมเนาะ V V พัดนะครับผมพัด V ด้วยนะครับผมเนาะ รูดเก้านะครับผมเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าห้านะครับผมเนาะอันนี้ชุดเจาะได้พี่น้องเด้อนี่ชุดเจาะนะครับผมเนาะอ่าชุดนี้ชุดเต็มนะครับผมเนาะเอาไปจับสามตัวนะครับผมวิน จับ สามตัวนะครับผมเนาะนี่ อ่าของวันนี้นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะรอบที่ผ่านมาพี่น้องมาดู ผลงานของรอบที่ผ่านมานะครับผมของเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะนี่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้องเด้อได้รูดสามกับเจ็ดนะครับผมลาวสตาร์นะครับผมเนาะแปดเจ็ดสี่พี่น้องครับผมเนาะเข้าสามตัวอยู่นี่นะครับผมเนาะลาวสตาร์ออกแปดเจ็ดสี่เก้าหกนะครับผมพี่น้องครับผมเจ็ดแปดสี่อยู่นี่ครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะเจ็ดสี่ นะเข้ารูดเจ็ดนะครับผมเจ็ดก็เข้ารูดนะครับผมเนาะแล้วกาชาตินะครับผมสองสามเก้านะครับผมเข้าสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าสามเก้านะครับผมเนาะ อ่าเข้าสามเก้านะครับผม แล้วรอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจไม่เข้านะครับผมนอยพิเศษนะครับผมนอยพิเศษเก้าหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดนะครับผมนี่เข้ารูดเจ็ดนะครับผมชุดเจาะนะครับผมชุดเจาะเข้าเข้าเจ็ดนะครับผมเนาะรูดเจ็ดนะครับ อ่านอยพัดสองหนึ่ง ศูนย์สามนะได้รูดสามนะครับผมเนาะสำหรับนอยพัดนะครับผมเนาะนอยปกติพี่น้องครับผมนอยปกติเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เข้าสามสี่เน้นๆเลยนะครับผมเนาะนอยปกตินะครับผมเนาะสามสี่เน้นๆนะครับผมเนาะอ่านอยพัดแปดหนึ่งเก้าหกครับผมแปดหนึ่งเก้าหกก็ไม่เข้านะครับผมตัวเจาะ ตัวเจาะรอบปกก็ได้สี่นะครับผมเนาะได้สามสี่ด้วยได้รูดสี่ด้วยนะครับผมเนาะได้รูดสี่ชุดเจาะด้วยนะครับผมเนาะอ่านอย วี ไอ พี ครับผมสองแปดสี่หนึ่งหก สองแปดสี่แปดสี่เข้าอยู่ชุดวินนี้ครับผมเนาะแปดสี่เข้าสู่ชุดวินนะครับผมเนาะ วีพัดสามสองสองห้าสองนะครับผมไม่เข้านะครับผมเนาะนี่สถิติก็ดีนะครับผมเนาะพัดก็เดินดีนะครับผมเนาะสำหรับรอบนี้อาแคปหน้าจอเอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะรูดเก้ากับเจ็ดเด้อเย็นนี้นะครับผมเนาะฮานอยเย็นนี้นะครับผมเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่นะครับผมเนาะลาวสตาร์กาชาติเฉพาะกิจ หน่อยพิเศษหน่อยพัดพิเศษนะครับผมหน่อยปกติหน่อยปกพัดนะครับผมหน่อย วี ไอ พี และหน่อย วี พัดนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าพิจารณากันนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเล่นเพื่อผ่อนคลายเด้อพี่น้องเด้อเล่นเพื่อผ่อนคลายนะครับผมเนาะเพื่อเป็น เป็นค่ากับข้าวกันตอนเย็นนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะอย่าอะไรมากมายกับตัวเลขนะครับผมทุกตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดนะครับผมขอพี่น้องทุกท่านพิจารณาเอานะครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันนะครับผมเนาะจบน้อยแล้วเราไปลุ้นลาวกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ จบน้อยแล้วเราไปลุ้นลาวกันต่อนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาพี่น้องครับผมเนาะหลายคนก็เห็นไปแล้วนะครับผมเนาะนี่ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเราก็ไปลุ้นลาวพัฒนากันต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ สำหรับลาวพัฒนานะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับผมเนาะขอความโชคดีจงเป็นของพวกเราทุกคนนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะใครที่มาติดตามก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับทาง YouTube นะครับผมเนาะขอพี่น้องเฮงปังๆกันนะครับผมกดคอมเมนต์กดหัวใจให้กันน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวพัดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพัดขอบพระคุณครับขอบคุณครับผม